สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai แรมโบ้ซัดเต้น ยอมทำตัวอารยะขัดขืนฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองเพราะนายใหญ่สั่งให้ลุยจนไม่ละอายตัวเอง เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำเครือข่ายขับไล่ประยุทธ์กิจกรรมคาร์ม็อบ สิบเก้า กันยาขับรถยนต์ชนรถถังว่าขอเตือนนายณัฐวุฒิว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแบบไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองไม่สนใจกฎหมายเสมือนบ้านเมืองไร้ขื่อแปทำตัวมีอิทธิพลเหนือกฎหมายบ้านเมืองไม่สนใจทำให้คนอื่นเดือดร้อนขอเพียงนายใหญ่สั่งลุยไม่ได้มีจุดยืนเพื่อประชาชนมีจุดยืนเพื่อนายใหญ่ที่หนีคดีเท่านั้น การออกมาสู้เพื่อหวังรางวัลตอบแทนสู้แล้วรวยประชาชนเขารู้ทันกันหมดแล้วหมดยุคที่จะมาตบตาหลอกลวงมวลชนลงถนนต่อให้มีคนมาจ้างเอาเงินมาให้มวลชนก็ไม่เอาและไม่อยากออกมาลงถนนขับไล่นายกเป็นเครื่องมือให้กับนายณัฐวุฒิที่ยอมตายทุกอย่างเพื่อนายใหญ่คนเดียวเพื่อหวังผลตอบแทนให้กับตัวเองเท่านั้น การที่นายณัฐวุฒิออกมาแสดงความห่วงใยสถานการณ์การชุมนุมที่แยกดินแดงและกล่าวหาเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงนั้นตนมองว่าจึงเป็นการรับรู้ร่วมกันกับม็อบทะลุแก๊สซึ่งหากนายณัฐวุฒิไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกันกับม็อบดินแดงจริงก็ควรที่จะบอกให้กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุแก๊สเลิกการชุมนุมมากกว่าแต่ที่ไม่บอกก็เพราะว่านายณัฐวุฒิยังได้ประโยชน์กับกลุ่มทะลุแก๊สที่พกอาวุธพกระเบิดอาวุธสารพัดชนิดไปสร้างความรุนแรงสร้างความเดือดร้อนทำร้ายเจ้าหน้าที่จนประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจตรงกันว่านายณัฐวุฒิรู้เห็นเป็นใจกับม็อบกลุ่มนี้อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาการชุมนุมของนายณัฐวุฒิเริ่มแผ่วมวลชนรู้ทันประชาชนไม่เอาด้วยแล้วและไม่มีพลังมากพอที่จะกดดันให้นายกลาออกได้เพราะมวลชนรู้ดีว่านายกมีความตั้งใจในการปฏิบัติงานส่วนตำรวจที่บาดเจ็บนายณัฐวุฒิไม่สนใจที่จะสั่งให้กลุ่มทะลุแก๊สยุติการชุมนุมเพราะตนมองว่าอาจจะรู้เห็นเป็นใจกันแอบวางแผนกันลับๆให้ก่อความรุนแรงรายวันจนทำให้ชาวดินแดงเดือดร้อนอย่างหนักในขณะนี้ ตนอยากบอกนายณัฐวุฒินายสมบัติบก.ลายจุดและพวกว่าถ้ามีการใช้ม็อบมาสร้างความรุนแรงวุ่นวายป่วนบ้านป่วนเมืองจริงเช่นทุกวันนี้ก็คงไม่ใช่เหตุผลที่จะบีบให้นายกลาออกได้ตรงกันข้ามมีแต่จะทำให้ประชาชนสาปแช่งเกลียดชังดังนั้นควรสั่งให้ม็อบทะลุแก๊สยุติการชุมนุมเสียทีเพราะการชุมนุมนอกจากสร้างความเดือดร้อนและผิดกฎหมายแล้วยังอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เกิดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาอีกและตนเองก็ขอยืนยันอีกครั้งว่าวิธีการกดดันเช่นนี้ไม่ได้ผล นายกไม่ลาออกไม่ยุบสภา จะอยู่จนครบเทอมแน่นอน ซึ่งนายณัฐวุฒิอย่ามาเสียเวลาชุมนุมเช่นนี้เลย เพื่อช่วยนายใหญ่ของตัวเองก็ช่วยไม่ได้ อย่าหน้าด้านลุยช่วยงานนายใหญ่จนไม่ละอายใจตัวเอง น่าอับอายขายขี้หน้ามวลชนมากกว่าที่ใช้มุกเดิมๆมาต้มตุ๋นให้ม็อบลงถนนอีก นายเสกสกลกล่าวในที่สุด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ